สวัสดีครับ วันนี้จะมารอท่อง คำร้องเสนาะ นิราศภูเขาทองในแบบ ทำนองเลื่อนกันนะครับ โดยการทำนองเลื่อนนั้นจะแตกต่างจากทำนองปกติตรงที่ ตัวสุดท้ายของ วรรคส่ง นั่นคือวรรคส่งนั้น จะแตกต่างออกไป ซึ่ง ก่อนอื่นเราจะมาท่องในแบบธรรมดาก่อน เดือนสิบเอ็ดเสร็จธุระภาวะสา รับกฐินปิญโย โมทนาชุลีลาลงเรือเหลืออาลัย ซึ่ง จุดที่แตกต่างนั้นก็คือคำว่าชุลีลาลงเรือเหลืออะไรนั้น ถ้าเป็นทำนองเลื่อน จะไม่ได้ท่องในแบบปกติคืออย่าง เมื่อกี้นั้นจะท่องไปแบบเรียบๆไปเลย แต่ถ้าเป็นทำนองเลื่อนนั้น จะเป็นชุลีลาลงเรือเหลืออะไร ซึ่งจะแตกต่างจากเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลองมาลองกันดูนะครับ เดือนสิบเอ็ดเสร็จธุระภาวะสา รับกฐินปิญโย โมทนา ชุลีลาลงเรือเหลืออะไร ออกจากวัดทัศนาดูอาวาสเมื่อตุสาพระพรรษา ได้อาศัยสามฤดูอยู่นี้ไม่มีภัย มาจำใจจากอารามเมื่อยามเย็น โอ้อาวาสราชบูรณะภาวะวิหาร แต่นี้นานนับที่ว่าจะมาเห็น เหลือรำลึกนึกนำน้ำตากระเด็น พอคู่เข็นคนผ่านมาร้านทาง ซึ่งทำนองเลื่อนนั้นจะไม่ยากเกินไป ใช่ไหมครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ สวัสดีครับ